และช่วงนี้นะคะเราจะมาอัปเดตเทรนด์แฟชั่นไลฟ์สไตล์ที่จะทำให้คุณ inspire ในแบบที่คุณเป็นค่ะ
และวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของสาวที่เป็นไอดอลของวัยรุ่นสมัยนี้เลยก็ว่าได้ที่ทุกคนขนานนามเธอว่าเปรี้ยวตัวแม่
ค่ะ โอ้
นั่นคือพลอย หอวังนั่นเองค่ะ
เขาเหม็นเปรี้ยวเหรอ
ไม่ใช่
เออ
เขาไม่ได้เหม็นเปรี้ยว แต่ว่าเปรี้ยวเนี่ยคือสไตล์การแต่งตัวของเขา
อ๋อ
เปรี้ยวแซ่บเวอร์อ่าแล้วบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมหอวังเป็นอะไรกับโรงเรียนหอวังหรือเปล่า
ใช่ เป็นลูกเจ้าของหอวังหรือเปล่า
เราเคยสงสัยนะ ยอมรับเคยสงสัย
คือหยงแน่ใจว่าเพื่อนๆหลายคนที่ดูอยู่ก็สงสัยเช่นกัน
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้มาขอ confirm เลยค่ะว่า
ค่ะ
เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับโรงเรียนหอวังแต่ว่าชื่อนี้เนี่ยเป็นชื่อที่เขาใช้นะคะ
ใช่แล้ว
ตั้งแต่ตอนที่เขาเนี่ยทำวง Project H
โอ
สมัยที่เขายัง้เด็กๆ เขาก็ชื่อพลอยหอวังมาตลอด
เอ๊ะ
อ๋อค่ะ
ไม่รู้จักเลยอ่ะ
Project S เนี่ย
มันยุคไหนอ่ะ พอดีว่าเกิดมาก็พร้อมกับแคนดี้มาเฟียแล้วอ่ะ
อุ
ใส่ใส่เนาะ
้ ย ใส่เวอร์
แต่นี่เลยนะผลงานล่าสุดที่หนิงแบบ
ค่ะ
ได้ไปเห็นมาก็คือการถ่ายแฟชั่นชุดว่ายน้ำแบบเซ็กซี่เบาๆนะน่ารักน่ารักเนี่ยทำให้หนุ่มๆเนี่ยใจละลายกันไปเลยทีเดียว
โอ้
ต้องไปหาดูแล้วแหละ
ค่ะ
ใช่ แล้วพอพูดถึงเรื่องแฟชั่นแซ่บๆของเขาแบบนี้นะคะ อยากจะเล่านิดนึงว่าเขาเนี่ยชื่นชอบแฟชั่นขนาดไหน นี่รู้ไหมเขาถึงขนาดเบรกงานในวงการนะ ไปเรียนต่อนะคะที่ประเทศอังกฤษที่ลอนดอน เพื่อเรียนต่อในด้านแบบว่าการออกแบบเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องหนัง แล้วกลับมาเปิดแบรนด์ของตัวเองที่มีชื่อว่า Him and Her
ใครเคยรู้จักแบบแบรนด์นี้มั้งไหมคะ เคยแบบเออใครเคยไปซื้อของเขาบ้างอะเป็นยังไงน่ารักไหม
เขา เขา ชิคมากเลยอ่ะแต่เขาแต่เขายังไม่บอกนะ
มันเป็น
เพราะว่าเขาเชื่อว่าทุกคนนะคะ คงจะอยากรู้แล้วว่าร้านนี้เนี่ยแฟชั่นเสื้อผ้านะคะแล้วก็ accessory ของเขาเนี่ยจะชิคขนาดไหนเนี่ย วันนี้เราทุกๆคนนะคะ
ว้าว
ไป enjoy แล้วก็สนุกสนานกับการเลือกกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
วันนี้มินมาอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ค่ะ เพราะว่าสยามเซ็นเตอร์เพิ่งจะ reopen ใหม่ เราจะอัปเดตเทรนด์แฟชั่นที่นี่กันนิดนึง ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์เก๋ๆอย่างมิ้น แต่ว่าวันนี้นะคะไม่ได้แอบมาเที่ยวนะ เพราะว่านัดสาวแฟชั่นแบบตัวแม่อะกูรูตัวแม่เลยก็ว่าได้ นั่นคือพี่พลอย หอวังนั่นเองค่ะ วันนี้จะไปบุกถึงร้านเธอว่าร้านเธอมีแฟชั่นไลฟ์สไตล์อะไรเก๋ๆบ้าง เพราะว่าได้ข่าวว่าเป็นกูรูจริงๆด้านแฟชั่นไม่ว่าจะทำรายการเกี่ยวกับแฟชั่นคลื่นวิทยุเกี่ยวกับแฟชั่น ทุกอย่างแบบแฟชั่นมากๆเลยคิดว่าตอนนี้ได้เวลาไปบุกร้านแล้วค่ะ ไปดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราอยู่กับ sexy star คนใหม่ของเมืองไทยค่ะ
<chuckles> อย่ามาอย่าเวอร์มากน้องเอ๋ย ตัว
<laughs> ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าเปลี่ยนลุคพลิกผันมากจาก
เท่ากันเลย
Project H ที่เคยเห็นที่แบบใสๆน่ารักน่ารักเออปีก่อนได้ไปถ่ายเซ็กซี่มาเป็นไงบ้างคะ
ปีก่อนไปถ่ายเซ็กซี่มา
เสียงตอบรับเป็นไงบ้าง
โอเคมันมันมันไม่ได้ดู
โอเคนี่คือ
มันไม่ได้ดูเซ็กซี่มากมันดูเป็นแบบ sport sport มากกว่าไง
จริงเหรอ อ่าทำไมทำไมถึงได้ไปถ่ายแบบเซ็กซี่
นางนางชวนประมาณหลายรอบมากแล้วก็อ่ะจบจบไป
อ๋อ <laughs> นี่คือรำคาญหรือว่าอะไรอ่ะ
แต่ แต่แต่คือที่ยอมไปอ่ะเพราะมันมีคำหนึ่งที่เขาพูดกลับมาว่า
ว่า
เฮ้ยอายุก็เยอะแล้วแบบใครเขาจะจ้างอีกปะเนี่ยเฮ้ยจบเลยไปเลย
<laughs> คือคิดอะเอ้ยเยอะจริงเหรอ
เออไปดีกว่าอะไรเงี้ย
เดี๋ยว <laughs> แล้วเสียงตอบรับแบบว่าดีไหมอะ
โอเคค่ะโอเค
หรือว่าเราซื้อเองวางไม่มีใครซื้อแต่เห็นวางขายแล้วก็ซื้อเองกลับบ้านอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ไม่มีเรายังอายเลยเราเห็นรุ่นเรายังพลิกหน้าอยู่เลย
<laughs> แต่ก็สวยนะเซ็กซี่จริงๆ
อาย อืม
อืมเอาพูดถึงร้านดีกว่าร้าน
ค่ะ
Hip and Her นี่คือเป็นของแบรนด์พี่พลอยเองปะ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นของพลอยเองค่ะเป็นเป็นมีหุ้นส่วนอีกคนหนึ่งชื่อฮิม
อืม
ซึ่งพลอยเป็นตัวเฮอ
Her อ๋อมีที่มาที่ไป
<laughs> ใช่ค่ะก็
แล้วฮิมนี่คือแฟนปะ
เป็นเพื่อนที่สนิทมาก
เออ อ่าอาจจะพัฒนาหรือเปล่า
พัฒนาแล้วกันนะบอกแฟนแล้วกันเออนั่นแหละเอาเป็นว่าแฟนจบจบไปนั่นแหละก็ก็แฟนแล้วแหละก็เปิดด้วยกันมาประมาณสามปีแล้วค่ะของที่ขายอยู่ก็ร้านเล็กๆก็ขายเป็นของวินเทจ
อ่ะ <laughs> เออนั่นแหละจบ <laughs> จบ
เป็นของวินเทจสักพักหนึ่งเริ่มกลายพันธุ์เป็นของที่ทำเอง แล้วก็เป็นของที่เลือกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ซึ่งจริงๆร้านร้านพลอยเนี่ยอยู่สุขุมวิท สี่สิบเจ็ดเบรนฮิลค่ะนั่นก็จะขายเสื้อผ้า
อืม
คือร้านมันจะเต็มกว่านี้
ใช่ อ๋ออันนี้คือเน้นแค่เครื่องประดับ
ถูกต้องค่ะอันนี้ก็มาเปิดที่สยามเซ็นเตอร์พอเขาชวนมาก็อ่ะยินดีมาเลย
อืม อ่า
ก็มีแต่แบบพวกจิวเวลรี่เล็กๆน้อย
อันนี้คือเน้นเน้นสีแบบ
ๆอันนี้สีสีสีใช่พวกจิวเวลรี่พวกนี้คือเป็นของเก่ามันเป็นวินเทจ
สีพวกนีออนป่ะ อ๋อ
ยุคห้าศูนย์แล้วเสร็จแล้วก็เราก็เอาของวินเทจมันเป็นสไตล์
จริงเหรอ เอ้ยเก๋อะ
ที่พวกเราชอบคือฮิมกับกับพลอยเนี่ยจะเป็นคนชอบของเก่าแต่เอามา adapt ให้มันดูใหม่ขึ้น
อืม แล้วสาวๆแบบไหนที่เหมาะกับ Him and Her พี่พลอยว่า
จริง จริงๆแล้วเข้ามาก่อนเพราะว่า มันมันมีหลายแบบมาก
ก็คือได้ได้ได้อ่า
ทั้งหวานทั้งเท่
ทุกทุกลุค
ทั้งร็อกก็มีมีหมดเลยค่ะ
ได้ทุกแบบ
ได้
แนวเปรี้ยวก็ได้อ่าเก๋ๆเนาะแต่ว่า
ได้ ได้หมด
ทุกคนสามารถมาได้ค่ะ Him and Her
ได้ค่ะมันต้องโดนสักชิ้นนะวะเฮ้ย
ใช่ไหม อยากจะถามพี่พลอยว่าทำไมพี่พลอยถึงชอบของวินเทจเห็นบอกว่ามีแต่วินเทจวินเทจอะ
เออจริงๆแล้วพลอยเพราะว่าของวินเทจมันมีเสน่ห์ตรงที่มันไม่ค่อยเหมือนใครแล้วมันหาได้น้อยแล้วสำหรับสมัยนี้
อืม เออจริง
แล้ว เหมือนคนสมัยก่อนเขาใส่ใจกับของมากอะแล้วเขาก็จะทำออกมาเออ
แต่ละชิ้นอ่ะ
มันจะแบบ ไม่รู้มันจะ
ประณีตกว่าสมัยนี้ใช
ประณีตใช่ประณีตกว่า
่
แล้วก็มันดูหายากกว่า ก็เลยเป็นคนชื่นชอบของเก่า แล้วมันมีประวัติอะไรเงี้ย เราก็เลยชอบ
แต่ละชิ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่มาที่ไป
เออมันมาจากใช่ถูกต้อง แล้วยิ่งแบบถ้าไปเรื่องแว่นอย่างเงี้ย มันก็จะบอกได้เลยว่าแว่นทรงนี้มาในยุคตอนนี้นี้นี้อะไรเงี้ย
แล้วพี่พลอยต้องศึกษาป่ะว่ามันมาจริงอะไรอย่างมาจากไหนจริงๆ
คือจริงๆแล้วเราไม่ได้ศึกษาอะไรขนาดนั้น
แต่เราชอบใช่ไหม
แต่ว่าเราชอบแล้วมันก็เลยทำให้เรารู้ไปเอง ว่าเฮ้ยทรงแบบนี้มันมาแบบตอนนี้นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ มาจากนี้อ่ะสมัยยุคนี้ มาถึงนี้ดีกว่าอยากให้พี่พลอยหา item ที่แบบเหมาะกับเหมาะกับมิ้นท์อะเนี่ย
มินน่ารักอยู่แล้วไง
คิดหนักคิดหนักอะ
น่ารักอยู่แล้วไงมันไม่ต้องอะไรมาก
หาให้หน่อยสิ
ที่คาดผมไหมล่ะ
เอ๊ะก็ใส่หมวกมาหมวกมันก็แบนแล้วอะ
หัวแบนแล้วใช่ไหม
หัวมันแบนแล้วอะ
ไหนดูเซดูเซ
เป็นไร ตอนนี้เราก็มาชวนพี่พลอยคุยให้ลืมนะคะว่าเราได้ของแล้ว
เอาอย่างนี้ได้ยินไหมที่พูดอะเมื่อกี้เนี้ย
ไม่ไม่ไม่ได้ยิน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 พูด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 ในใจพูดในใจพูดในใจ
อ๋อเหรอเหรอโอเค โอเค
แล้วถามพี่พลอยว่าไลฟ์สไตล์ของพี่พลอยเนี่ยเป็นยังไงไลฟ์สไตล์การแต่งตัว
ค่ะ โอ้ไลฟ์สไตล์การแต่งตัวเหรอ
เห็นแบบแต่งหลายแนวมากวันนึงเห็นแต่งอีกแบบนึงวันต่อมาอีกแบบนึง
อืม อืมไม่รู้แล้วแต่อารมณ์อ่ะมันแล้วแต่ feel วันนั้นว่าอยากจะใส่ piece ไหนสมมุติว่าเราอยากใส่ รองเท้าคู่เนี้ยเราก็จะพยายามแต่งตัวทุกอย่างให้เข้ากับคู่เนี้ย
อืม อ๋อคือคือเน้นจุดจุดหนึ่งว่าอยากอยากใส่ตัวเนี้ย
อ่ะเราเป็นอย่างนั้น เราเน้นจุดจุดหนึ่งใช่
หาอะไรมา match ให้ได้
ใช่หรือไม่บางทีถ้าเราฟังเพลงอะไรแล้วเรารู้สึกแบบฮึกเหิม
เดี๋ยวมีฟังเพลงฟังเพลงแล้วอยากแต่งตัวอย่างนั้นด้วยนะ
จริงๆเราก็สมมติว่าเราฟัง สมมติว่าเราแบบเมื่อเช้านี้ตื่นมาแบบฟังเพลงแบบอ่ะชิลหน่อยอะไรเงี้ยอ่ะก็แต่งตัวแบบ
อ่า
เหมือนว่าชิลๆ bossa
ถ้าวันไหนถ้าวันไหนเปิดมาปุ๊บเป็นธรรมะอย่างเงี้ยไม่ใช่เป็นสวดมนต์อย่างเงี้ยต้องแต่งตัวแม่ชีป่ะ
ร็อก เฮ้ยไม่มี ไม่มีไม่มี
แล้วตอนนี้พี่พลอยทำอะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้ทำหลายอย่างมากเลยค่ะก็อย่างที่รู้กันอยู่ก็คือทำทำร้านฮิมแอนเฮอร์
อืม
แล้วก็เป็นเอ่อทำรายการ ดี ไอ วาย ของตัวเอง อันนั้นแบบ
ที่ช่อง
Spoke Dark ที วีค่ะอันนั้นของคุณจอห์นวินยู
อ่า
แล้วก็ <laughs> เป็นชิลกูรู
เยอะมาก
ชิลกูรูคือเอ่อเหมือนพูดของแนะนำหรือทิปดีๆในใน แปดสิบเก้า เอฟ เอ็ม ชิว เอฟ เอ็ม นะคะแล้วก็
อืม
แล้วก็อีกนะ
แล้วก็จดทันไหมคะ
แล้วก็ตอนนี้ตอนนี้เป็น Social Media Editor ของ Harbor Bazaar ค่ะ
มีอีกไหมคะ
ใช่ พอแล้วค่ะ
อ๋อหมดหมดแล้วค่ะ
แค่นี้ เหนื่อยแล้วค่ะ
เอาจริงก็กะจะนอนหลับรอพี่พลอยพูดจบนะเนี่ย
ใช่ค่ะประมาณนั้น
สุดท้ายอยากให้พี่พลอยฝากอะไรถึง เหมือนว่าคนที่อยากจะแต่งตัวแบบเป็นไอดอลอะ
โอ้ย
หรือฝากร้านก็ได้ อ่ะ
เอ่อฝากร้านแล้วค่อยฝากน้องๆแล้วกันดีกว่าแล้ว
เออได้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 
อ่ะฝากร้านฝากร้านฮิมันเฮอนะคะอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ชั้นสามตรงข้ามร้านเพย์เฮาส์เราใช้เพย์เฮาส์เป็นที่จุด <laughs> ตรงข้ามร้านเพย์เฮาส์นะคะก็มาได้ค่ะไม่ไม่ได้เรียกว่าร้านหรอกเรียกว่ากำแพงแล้วกัน <laughs> มาหาได้นะคะที่นี่หรือไม่ก็ถ้าอยากจะไปแบบดูเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปได้ที่สุขุมวิทสี่สิบเจ็ดนะคะเรนฮิลอยู่ชั้นสองค่ะหาได้เลยค่ะแล้วก็ฝากถึงน้องๆคนไหนที่อยากจะชอบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยก็มั่นใจเข้าไว้ค่ะยังไงก็ดีค่ะ
ไปไปดีกว่าค่ะ
<laughs> นี่นี่น้องน้อง
ไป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 ฮะอ่ะอันอันนี้หนูยืมได้ไหมอ่ะขอเดี๋ยวเราต้องมีการทดลองนิดนึงไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คือรถรถรถมันก็มีให้ลองขับไง
ก๊อกก๊อกเรียกตำรวจเลยเรียกตำรวจ จับจับจับ ต๊อกไปเรียกตำรวจเดี๋ยวนี้ไปไปเรียกไม่เอาจับจับเลยจับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อ ใจใจร้ายคนสวยใจร้ายอ่ะไปดีกว่าสวัสดีค่ะ
จับจับ
โอ้ บอกเลยว่าจองไว้หลายตัวนี่คือเล็ง้เล็ง
อยากได
ได้มากๆ
ไว้แล้ว
เล็งไว้แล้ว
เลยซื้อมาฝากบ้างหรือเปล่าอ่ะ
ก็อิจฉาเราใช่ป่ะก็อืมอืมไม่ได้ไม่ได้ของเราหมดเลยเราซื้อมาแบบว่า
อยากได้ขอตัวหนึ่งสิ
ไม่ไม่เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปกันเองพี่ลูกแพร
ถือถือไม่ไหวแล้วไง
โอ้เดี๋ยวเราไปกันเองเราไม่แคร์แล้วเราไม่แคร์
สามคนเรา
ถ้าเห็นเราใส่เสื้อผ้าสวยๆไม่ได้เลยนะสามคนเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่แคร์อยู่แล้วพี่ลูกแพรว่าไงใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปกันดีกว่าถ้าคราวหน้านะคะเราจะมีอะไร
เออ
in trend in trend มาอัปเดตนะคะหรือว่าไลฟ์สไตล์ดีๆนะคะกิ๊บเก๋เลก้าเลิศหรูอะไรยังไงนะคะอย่าลืมติดตามรายการ Candy on ที วี ได้นะคะส่วนช่วงหน้านะคะลูกแพรมีอะไรเด็ดๆแบบแซ่บเวอร์มาฝากกันอย่าลืมติดตามกันค่ะ
โพลสำรวจความคิดเห็นของผู้ชาย เรื่องท่าโพสสำหรับสาวบ้ากล้อง ท่าแรกก็คือ เอียงข้าง สี่สิบห้า องศา อำพรางหน้าบาน หน้าเหลี่ยม ท่านี้คุณสาวๆต้องรู้มุมเด็ดของตัวเอง ถ้าคิดว่ามุมซ้ายสวย ก็หันข้างทำมุม สี่สิบห้า องศาไป ถ้าคิดว่ามุมขวาดูดี ก็หันข้างขวาทำมุม สี่สิบห้า องศาไปเช่นกัน บิดไหล่ให้อยู่ใกล้กล้อง จิกตามองกล้อง แค่นี้คุณก็จะดูหน้าเรียวเล็ก อำพรางหน้าบานได้แล้วล่ะค่ะ ท่านี้ฮิตเป็นอันดับหนึ่งมากถึง ห้าสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ ท่าต่อมา โพสต์มุมต่ำ แอปหน้าสไตล์สาวแบล basic เอียงหน้าเหลือกตา พยายามทำหน้าให้แบลเข้าไว้ และถ้าคุณรู้ตัวว่าไม่สวยแบ๊วเหมือนน้องเต้ยน้องพีค อย่าริอาจถ่ายมุมเสยคางเด็ดขาดละจ้า เพราะหน้าคุณจะดูขึ้นอืดเหมือนผีเพิ่งถอดวิญญาณเลยล่ะค่ะ ท่านี้เอาไปเลย สี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะจ้า ท่าเซ็กซี่สถานใจ เพียงแค่คุณยกแขน ยกขา แอนหน้า แอนหลัง เพียงเท่านี้ก็ได้ใจจากชายในฝันไปแล้วเต็มๆเลยล่ะค่ะ ท่านี้จัดไป สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะจ้า ท่าเซ็กซี่แบบมีอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะ เก้าอี้ คุณก็สามารถโพสท่าแบบ happy happy ได้แบบไม่อายใคร ท่านี้นะคะก็ได้ใจไป ยี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ และท่าสุดท้ายค่ะ ท่าโพสถ่ายรูปแบบคู่รัก การโพสท่าถ่าย wedding โอบนิดกอดหน่อย มองตาซึ้งๆ สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ เอ่อ อืม ขอย้ำนะคะว่าเป็นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิง